เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในจังหวัดสงขลาร่วมกับปศุสัตว์อำเภอหาดใหญ่ ตอนนี้ต้องเร่งปูพรมฉีดวัคซีนให้กับสุนัขและก็วัวของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่ หลังพบวัวตายไปแล้ว แปด ตัวครับ ในจำนวนนี้ก็นำหัวของวัวเนี่ยไปตรวจในห้องปฏิบัติการ ยืนยันว่าติดเชื้อพิษสุนัขบ้า หนึ่ง ตัว ส่วนที่เหลืออีก เจ็ด ตัวเกษตรกรฝังไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังฆ่าเชื้อไว้อยู่แต่ไม่ได้ผ่านการตรวจหาเชื้อ ก็เลยไม่สามารถยืนยันว่าสาเหตุการตายของวัวเนี่ยมาจากอะไร ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ทั้งในสุนัขและก็วัวรวมกันแล้วเกือบ สี่ร้อย ตัวในพื้นที่ให้กับเกษตรกร และมีการบอกให้เฝ้าติดตามสังเกตอาการของสัตว์เลี้ยงอย่างใกล้ชิดครับ
อาจจะไปเลียอีกตัวซึ่งซึ่ง สัมผัสกันประมาณนี้หรือมีอีกตัวที่ตัวตัวที่ไม่เป็นไม่โดนกัดมาเลียเลียตรงน้ำลายที่เป็นเป็นแผล
อ๋อ ก็คือมีความเสี่ยง
มันก็เข้าไปมีความเสี่ยงที่จะติดต่อกัน ซึ่งซึ่งตรงนี้ เราก็ดูแลโดยการ ฉีดวัคซีนในตัวที่ที่ที่เป็นนะครับเราก็ฉีดตาม ตามคำแนะนำในการควบคุมโรคนะครับ
อืมค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยเจอ
ครับ
โรคในพื้นที่มานานแล้ว
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้ทางเทศบาลเองทางเทศบาลน้ำน้อยเองแล้วก็ทางสำนักงานก็ร่วมกันฉีดวัคซีนในสุนัขแมวอยู่แล้วทุกปีครับ
ตอนนี้ก็ขอให้เกษตรกรช่วยสังเกตอาการของวัวนะครับ ถ้าผิดปกติเช่นน้ำลายยืดกระวนกระวายดุร้ายแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามันเกิดตายขึ้นมาเนี่ยห้ามชำแหละนะครับ เป็นการควบคุมเชื้อไว้ก่อน และเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตเพื่อที่จะควบคุมโรคให้ได้อย่างรวดเร็วครับ